กดไลค์ กดติดตาม และสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ
อ่าหน้า เจ็ดสิบหก นะคะ เขาบอกว่าให้หาค่าประมาณเป็นทศนิยม สอง ตำแหน่ง โจทย์เป็นทศนิยม สาม ตำแหน่งหมดเลยลูก ถ้าหาค่าประมาณเป็นทศนิยม สอง ตำแหน่ง ให้ดูตำแหน่งที่ สาม ค่ะ อ่า ครูระบายตำแหน่งที่ สาม ให้ก่อนเลยทุกข้อ ถ้ามันมากกว่าหรือเท่ากับ ห้า ปัดอะไรนะ ปัดขึ้นนะคะ ปัดตำแหน่งที่สองขึ้น แต่ถ้ามันน้อยกว่า ห้า ให้ปัดลง ปัดหลักที่เราสังเกตเนี่ยลงเป็นศูนย์นะคะ อ่ะ ข้อที่หนึ่งปัดขึ้นหรือลงล่ะ เป็นเลขหนึ่ง ปัดลงใช่ไหม ปัดหลักที่เราสังเกตลง ข้อนี้ก็เลยตอบ หนึ่งจุดสองหก นะคะ ข้อที่สองเป็นเลขเจ็ด ปัดขึ้น ปัดตำแหน่งที่สองขึ้นจากเลขห้าเป็นเลขหกลูก ก็กลายเป็น สองจุดหนึ่งหก นะคะ สองจุดหนึ่งหก ต่อไป ข้อที่สามเป็นเลขสาม ปัดลงใช่ไหมลูก ปัดลงก็เป็นศูนย์ค่ะ ตรงนี้ก็เป็น เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ปัดลงก็คือตัดทิ้งนั่นเองเนาะ ตอบ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ ข้อนี้เป็นเลขสอง ปัดทิ้งก็ตอบ สามจุดศูนย์เก้า ข้อที่ห้า ปัดลงอีกแล้วลูก ปัดทิ้งอีกแล้วก็ตอบ สี่จุดห้าศูนย์ นะคะ และข้อที่หก ข้อสุดท้าย ตำแหน่งที่สามมันเป็นเลขห้า ปัดขึ้นค่ะ ปัดจากเก้าเป็นสิบ ทดหน้าหนึ่ง จากเก้าเป็นสิบ ทดหน้าหนึ่ง นี่ ทดมาเป็นตรงนี้ แปดก็เป็นเก้า เก้าจุดศูนย์ศูนย์ นะลูกนะ ข้อนี้ตอบ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ อันนี้หน้า เจ็ดสิบหก ค่าประมาณเป็นทศนิยม สอง ตำแหน่ง ถ้าสองตำแหน่งเนี่ย ให้เราดูตำแหน่งที่สาม ดูในหลักส่วนพันนะคะ มากกว่าเท่ากับห้า ปัดขึ้น ปัดตำแหน่งที่สองขึ้นเนาะ แต่ถ้าปัดลงกาทิ้งได้เลย นี่เห็นไหม ตอบเหมือนเดิมเลยใช่ไหมคะ ถ้าปัดขึ้นเด็กๆสังเกตนะ ต้องเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งนะคะ แต่ข้อสุดท้ายมันทดหน้าไปเรื่อยๆ จาก แปดจุดเก้าเก้า ก็กลายเป็น เก้าจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ